Ooh la la la, la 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 la, ooh la la la, oh oh, ooh la la la, la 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 la.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ nut ตี้เองค่ะ วันนี้เรากลับมากันแล้วในรูปแบบที่เป็น Full เอช ดี แล้วเป็นสตูดิโอแบบว่าไฮโซมากๆ วันนี้เรามาถ่ายกันที่ร้าน มิสเตอร์ Photo ของเลอป๋อมนั่นเองค่ะ เลอป๋อมเป็นตากล้องให้เราในวันนี้ แล้วก็ใช้สถานที่ที่นี่ด้วย ไฮโซมากๆ มาถ่ายกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหน้า ไม่เรียกว่าสอนสิ เราต้องเรียกบอกว่า มาแชร์การแต่งหน้าในสไตล์ของ nut ตี้อีกอย่างหนึ่งที่ nut ตี้ทำบ่อยมากๆ นั่นก็คือสไตล์แบบ ไม่รู้ไม่เรียกว่าเป็นสไตล์เรียกว่า เบาๆใสๆกว่าลุคที่แล้วลุคที่แล้วคือบอกว่าแน่นขนตาปลอมแน่นทุกอย่างแน่นแต่ลุคนี้จะแบบว่าใสๆแบบว่าคือแบบว่ามันจะดู soft ลงกว่าเยอะเยอะกว่าลุคที่แล้วสักหน่อยนึงวันนี้เราก็เลยแบบว่าติดขนตาปลอมแบบเบาที่สุดแล้วใช้อายแชโดว์น้อยชิ้นมากๆแล้วก็วันนี้เด่นอีกอย่างหนึ่งที่หลายคน request มานั่นก็คือการใช้ของที่ถูกลงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนั่นก็คือเป็นของพวก drugstore หรือว่าตามร้านขายยาพวก Boots หรือ Watsons ต่างๆหรือไม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในราคาหลักที่ประมาณแบบ น่าจะสักไม่เกินห้าร้อยมั้งถ้าจากที่ดูของที่ใช้อยู่ตอนนี้นะน่าจะไม่น่าจะไม่เกินห้าร้อยหรอก คือทุกคนสามารถซื้อได้แน่นอนฉันฉันเชื่ออย่างนั้นแล้วก็แบบสำหรับนักศึกษาหลายๆคนที่อยากแต่งตามแล้วบอกว่ามีงบน้อยก็เออไปลองดูแล้วกันว่ามันมีอะไรมั่งมั่งที่ nut ตี้ใช้คือทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็แต่งตามได้แน่นอนวันนี้ก็เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะตอนนี้เราก็มาบอกหน้าจริงมากๆเห็นไหมว่าวันนี้เรามี น้องสิวด้วยอะ ดูจากกระจกแล้วแบบ ปวดใจมากอ่ะเราก็มาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะอย่างแรกก็รองพื้นที่เราจะใช้วันนี้นะคะนั่นก็คือ Revlon Color Stay ค่ะเบอร์สามสามศูนย์ Natural Tan สีเข้มกว่าผิว nut ตี้หน่อยหนึ่ง เริ่มจากช่วงแก้มก่อนนะอ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาช่วง ช่วง U-zone อะ เอาก่อนเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่ nut ตี้มีปัญหามากที่สุด การลงรองพื้นนะคะลงที่ช่วงที่มีปัญหามากที่สุดแล้วค่อยเกลี่ยไปช่วงที่แบบว่า ไม่มีปัญหา อ่ะแล้วอย่าง T-zone เนี่ยก็แต้มบางๆพอ เพราะว่าเรามีหน้ามาใช่ไหมเราก็ไม่ต้องแบบว่า ลงอะไรเยอะแยะเพราะเดี๋ยวหน้ามาก็ปิดออกมา อ่ะลงหน้าแล้วอย่าลืมลงคอด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้มันทุกอย่างดูกลืนแต่ถ้าหล่อนใช้รองพื้นที่แบบว่า ไปลืมแล้วก็ไม่ต้องลงคอนะคะลงมาแค่แบบว่าช่วงนี้พอ เอาวันนี้นะคะเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นั่นก็คือของ Cute Press นั่นเอง Cute Press Color Fantasy Skin Perfect Concealer เป็นคอนซีลเลอร์แบบสามหลุม เราจะใช้สีเข้ม ในการปิดสิว สีกลางในใต้ตา แล้วก็สีสว่างสุดนี่จะออกเนื้อออกชมพูหน่อย เราจะใช้ทำการเป็นไฮไลท์เนื้อครีม สำหรับแปรงที่เราจะใช้วันนี้เป็นแปรงตลาดนัดจริงๆ ซื้อมาจากตลาดนัด เป็นแบนๆอย่างนี้ไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ อ่ะเราก็เลยใช้สีเข้มนะปิดสิว อ๋อสำหรับใต้ตานะคะ ทาแต่น้อยพอนะลูก ลากไปเลยค่ะสันจมูก ไฮไลท์ แล้วก็เกลี่ย สำหรับใครที่เปิดผมนะ ให้ไฮไลท์ช่วงนี้เนี่ยนะ แต่ nut ตี้หน้ามาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้จะไฮไลท์ไปทำไม เพราะยังไงก็คงไม่มีใครเห็น อ่ะแล้วเราก็ไฮไลท์ช่วงโหนกแก้มไปเลยจ้า ขึ้นไปถึงขมับได้เลย แล้วก็เหนือริมฝีปาก อีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดไฮไลท์นะจ๊ะ ลงไปเลยค่ะ น่าจะได้พุ่งๆ อ่ะต่อไปนะคะ แล้วก็ใช้ครีมบัตรของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นั่นเอง อันนี้สี Golden แต่น้อยๆนะ เดี๋ยว ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่ม ยิ้มด้วยก็ได้ค่ะยิ้ม แล้วก็ให้เห็นโหนกแก้มแล้วก็ลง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 มา ลำบากกว่ากับการยิ้มแล้วพูดไปด้วยนะ อ่ะค่ะ แล้วก็ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำแห้งๆนี่แหละ กด เพื่อให้ทุกอย่าง กลืนเนียนกันเข้าไป เอาโอเคนะคะ หน้าก็เสร็จแล้ว เราก็ลงแป้งฝุ่นไปตะกี้ก่อนนะ แล้วก็เห็นไหม มีไฮไลท์ช่วงนี้ คอนซีลเลอร์ปิด แล้วก็มี cream blush นิดนึง เพราะว่าสีมันอ่อนมากอ่ะแล้วเรามาก็มาเริ่มแต่งตานะคะ สีที่เราจะใช้วันนี้นั่นก็คือของ เซเว่นที นั่นเอง สี Funfair อ่ะแล้วเราก็ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะอ่ะสำหรับสีนี้นะ มันดูในตลับอาจจะดูชมพูนิดนึง แต่พอมาทาจริงสีมันจะออกแบบว่า เหลือบๆ ไม่ได้ เข้มอะไรมากมาย ก็นะแบบว่าของถูกมันก็สีคุณภาพสีมันอาจจะไม่ได้ชัดเท่าของแพง แต่มันก็ โอเคทดแทนกันได้ แล้วเนี่ยค่ะเราก็ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยแค่นี้ อ่ะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เหมือนข้างตะกี้ ลงช่วงหางตานะ แล้วค่อยเข้ามา ลงช่วงรอยพับเปลือกตา อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แปรงเบนในลักษณะที่เป็นฟู เป็นพุ่มฟูๆอย่างนี้ไว้เวลาเบน เราก็เบนเลยค่ะ ปัดไปปัดมา ปัดไปปัดมา เน้นช่วงหางตาหน่อย แล้วก็ เนี่ยอยู่แค่เนี้ย ซ้ายขวา ซ้ายขวา เอาละค่ะแล้วเราก็มากรีดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์ที่เราจะใช้วันนี้นั่นก็คือของ Lifeford นั่นเอง เป็นแบบ ปากกาเมจิก แบบนี้ อ่าสำหรับ liner นะ คือวันนี้เราจะไม่ wing อะไรเลย เพราะเราจะแบลใช่ปะ คือการกรีดอายไลเนอร์แบบว่าที่ wing ออกไปมากๆเนี่ย มันดูไม่แบล มันดูเปรี้ยวซ่าไปหน่อย คือ พวกหล่อนเคยเห็นปะ ชะนีแบบยังไงอะ แต่งตัวแบลมาก แต่กรีดอายไลเนอร์แบบเป็น cat eye มาเลยอะคือแบบว่า มันดูไม่เข้ากันมะ เออ ฉันเคยเจอนะ คือแบบ ถ้าเปลี่ยนการแต่งหน้ามันจะเข้ากับเสื้อผ้ามากกว่านี้ แต่แบบนี่แบบว่า wing อายไลเนอร์ซะแบบโอ้ตายแล้ว ถ้า smoky eye นี่ได้เลยนะเนี่ย เอ้ย ตาขอบตาล่าง ตั้งแต่จากหางตาเข้ามาถึงกลางดวงตานะ มันจะผิดคอนเซ็ปต์ของลุคนี้ทันที อ่ะแล้วเราก็ใช้ cotton bud เกลี่ย liner ตะกี้ เกลี่ยทำไมจ้าเกลี่ยให้มันดูฟุ้งไม่ดูเป็นแบบว่า เป็นเส้นชัดจนเกินไป ลุคนี้เราต้องการแบบเบาๆ ไม่ใช่เข้ม อามาสคาร่าที่เราจะใช้นะคะก็คือของ Majolica เหมือนเดิมขนตาปลอมที่เราเลือกวันนี้นั่นก็คือ Preciosa เบอร์ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะเบากว่าทุกคู่ที่มี คือคู่นี้เป็นอะไรที่แบบว่า ซื้อตลอดซื้อประจำคือเป็นแบบว่า soft ที่สุดแล้วที่มี คือนอกนั้นก็คือจะแบบเต็มไปเลย คืออันนี้คือ soft ที่สุดแล้วที่มีนะ อ่ะต่อไปนะคะว่ากี้เราก็ไป ปัดมาสคาร่ามาติดขนตาปลอมมา ต่อไปเราก็จะมาปัดคิ้วกัน ถามว่าทำไมปัดคิ้ว เพราะว่า nut ตี้ไม่เขียนคิ้วนั่นเอง เออ หลายคนก็ถามว่าทำไมแกไม่เขียนคิ้วล่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแม่อีฉันบอกมาว่า คือแกไม่ต้องปัดคิ้วหรอก เอ้ย แกไม่ต้องเขียนคิ้วหรอก แกแค่บอกว่าปัดคิ้วอย่างเดียวก็พอ ก็คือการคิ้วให้มันได้รูป แล้วก็ปัดคิ้วให้สีมันออกลงเข้ากับสีผมนั่นเอง วันนี้ที่เราจะใช้ก็คือของ Palty กับของ Fasio ผสมกัน ถามว่าทำไมผสมกัน เนื่องจากสีอันนึงที่ซื้อมามันอ่อนมาก แล้วสีติดดีมาก อีกอันนึงมันก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะรวมกันก็จะออกมาพอดีนั่นเอง อ่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปปัดคิ้วก่อนนะ อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกัน ปัดแก้มที่เราจะใช้วันนี้ของ เอ็ม เอ็ม ยู Mineral ก็คือเป็น เอ็ม เอ็ม ยู ก็คือ Mineral ปัดให้เห็นโหนกแก้มได้เพราะว่าอะไรปะ คือเราอยากให้มันดูแบ๊วอะเข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวตากล้องจะโดนตบนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็บอก แล้วก็อาจจะตกใจว่าเมื่อกี้ฉันวีนอะไรตากล้อง อีตากล้องมันแซวฉันว่า อี nut ตี้แกปัดละกล้ามขึ้นอีกแล้ว กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว วันนี้เราตัดเบาๆก็ได้ก็โอเคไหมให้กล้ามไม่ขึ้นนะ ทำเหมือนเดิมนะคะ shading วันนี้เราจะใช้ Canmake เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมเลยจ้ะ อ่ะสำหรับ shading นะคะ วันนี้เราจะไม่ คือจากตรงเนี้ยไม่ลากมาอย่างนี้ ฉันได้วิธีใหม่มามาจากหนังสือญี่ปุ่น เขาบอกว่าถ้า shading วิด้วยวิธีนี้มันจะทำก็ลงแค่ตรงนี้ คือไม่ได้ลากลงมาอย่างเงี้ย ก็คือลงแค่บนแล้วตรงปีกจมูก แค่นี้พอ หน้าเราจะได้ดูไปชางต่างชาติ ต่างชาติไหมนะ อ่ะโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้เราจะไม่ shading ช่วงกรามนะ ถึงกรามเราจะใหญ่มากก็คือ คือคือลุคนี้เราอยากจะให้ดูแบ๊วนะ ก็คือไม่อยากเห็นแบบว่าให้หน้าดูเรียวเล็กชัดแบบว่าเกินไป อืม แค่นี้พอ อ่ะแล้วเราก็มาทาปากกัน ก่อนที่เราจะทาปากนั่นก็คือต้องบำรุงริมฝีปากก่อน วันนี้เราจะใช้ลิปบาล์มของ Maybelline Baby Lip นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยชอบมากเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันแพง มันดีกว่ายี่ห้อแพงบางยี่ห้ออีกอะ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมเลยงับกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะเพื่อซับความมันออกก่อน เอาวันนี้นะคะเราก็จะมาทาปากกันสำหรับลิปสติกที่เราใช้วันนี้นั่นก็คือของ Revlon นั่นเองค่ะสำหรับสีแรกที่เราจะใช้นั่นก็คือ หนึ่งสองห้า Nude Velvet อีกสีหนึ่งก็คือ Natural Nude ที่ออก อันนึงออกชมพูอีกอันนึงออกส้มผสมกัน อ่ะแล้ววันนี้ที่เราจะใช้อีกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะช้อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถปาดเนื้อลิปสติกมาได้เขาจะมีชื่อเรียกไฮโซ อะไรละต่างๆที่เขาเรียกกันไม่รู้ฉันใช้พวกอย่างเงี้ย ก็คือปาดออกมาเลย ปาดเนื้อลิปสติกออกมานะคะทั้งสองสี อ่ะแล้วเราก็ปาดขึ้นมาเห็นไหมเป็นลิปสติกสองสีผสมกัน แล้วคนจะถามว่าทำไมแกไม่ทาบอกว่าสองสีทับกันไปเลยทีเดียว เนื่องจากว่าการทำอย่างนี้ค่ะ nut ได้มาจากรู้สึกจะเป็น บี เอ Max ก็คือการปาดเนื้อลิปสติกขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างหนึ่งที่เลยที่ปลอดภัยคือมันจะไม่สกปรก สังเกตไหมคะลิปสติกของ แม็ก เขาจะมีเป็นรอยไถออกมา จากพวกแปรงพวกเป็นแท่งอย่างเงี้ยออกมาเพื่อบอกว่าหนึ่งคือไม่สกปรกแล้วก็ลูกค้าจะไม่ได้แบบเชื้อโรคติดปนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้ทรงที่สวยของลิปรูปลิปสติกไว้อ่ะละการวิธีการทำอย่างเงี้ยแล้วก็ขยี้เนื้อลิปเข้าไป ขยี้ทำไมมันจะทำให้ เนื้อลิปสติกที่ได้อ่ะมันจะติดมันจะได้สีที่มันชัดขึ้นแล้วก็ผสมกันไปด้วยในตัว วันนี้จะมีคนบอกไหมพอฉันจะทาปากแล้วจะต้องมีคนบอกไหมว่าให้เลื่อนกล้องขึ้นไม่ต้องมีใช่ไหม สำหรับทาปากเหมือนเดิมอันนี้ทาสีนูดฉัน คือถ้าเป็นทาสีเข้มอ่ะ ต้องหลักคมๆนะแต่ทาสีนูดแบบ เลยมั่งอะไรมั่งได้ไม่ทำให้ใครตาย ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแบลไหมอะแบลสิเนาะ สวยหรือเปล่าสวยพยักหน้าซะก็อันนี้เหมาะกับเวลาสำหรับคนที่บอกว่า หลังจากดูคลิปวิดีโอที่แล้วใช่ปะอาจจะแน่นเกินไปอันนี้มันก็จะ soft ลงมาหน่อยก็คือใช้อายแชโดว์แค่สองสีเองคือสีอ่อนกับสีเข้มแล้วก็ติดขนตาปลอมแค่แบบว่าเบาๆพออายไลเนอร์ไม่ต้องเยอะนะคะอายไลเนอร์แค่บอกว่า แค่ไปแบบชิดโคนขนตาก็พอแล้วก็ปัดแก้มทาลิปสติกใสๆเอา ก็ลุคนี้เหมาะกับการแบบว่ายังไงอะไป เที่ยวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะดู soft คือผู้ชายชอบนะบอกว่า อะไรที่มันดู soft ๆผู้ชายไม่ชอบอะไรที่มันแบบดูเยอะแบบว่ากรีดอายไลเนอร์เป็นเส้น wing มาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็บอกว่าไปกินข้าวบ้านพ่อแม่แฟนหรือบอกว่าไปจิกผู้ชายก็ได้ลุคนี้ nut ตี้ทำบ่อย คือถ้าบอกว่าแล้วแต่ target ไงว่าใคร target ไหน target ฉันเป็นเด็กไงคือเด็กมันชอบอะไรที่มันใสๆไงฉันก็ต้องแบบว่า แอ๊บให้มันดูใสไปก่อนเอออะไรอย่างนี้ วันนี้ก็หวังว่าจะคนจะชอบกันเพราะเราใช้แต่บอกว่าผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งอย่างที่เป็นแบบว่า drugstore ของถูกไม่ได้แพงมากคือหลายคนอาจจะพูดบอกว่าก่อนคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้อาจจะใช้ของแพงไปบ้างเออคลิปวิดีโอนี้ก็บอกว่าเอาใจสำหรับคนที่บอกว่างบน้อยหอยน้อยอะไรน้อยๆทั้งหลายแหละแต่ฉันไม่น้อยนะฉันก็มาเต็มอยู่นะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ